เฮ้ยยี่แค่พี่น้อง ได้อยู่นะพี่น้องตอนนี้เราเจอแล้วนะพี่น้อง พี่น้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮะ ได้ฮะได้อยู่ได้อยู่ ไหน มาไม่เป็นไรฮะ โอ้ยพี่น้องได้อยู่นะ
เอ้ฮะ
นี่โอ้ยเฮ้ยได้ไหม
เอ้ฮะ ได้ครับได้ครับ
โอ้โห
วันนี้ได้ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย ได้อยู่นะไป
งัดดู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 
เอ๊ะเอาทำไม
บายใจ
เอาจะเอาไปกินเหรอ เฮ้ย
นี่นะครับ
นี่
นี่นะครับ
โอ้ย ไหนดมอยู่ไหนวะ เอา โอ้ใส่กระสุนเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในแบบนี้ครับผมคิดว่ารถเคลื่อนเนี่ยจะดับไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมนี่ฮะดูฮะคิดว่าดับหรือไม่นะผม เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะเอา <laughs> พี่น้องฮะดับนะครับผมอ่ะ ดับนะครับผมโอ้โหดูฮะ ดูฮะ
ฮ่า
เฮ้ยเป็นไรวะ
เดี๋ยวรอ อาทิตย์ละจอใจ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว โอ้เฮ้ยดาบว่ะพี่น้องดูดิ ผมนี่ไม่กล้ามาเลยอ่ะ
เอ้ยพ่อ เอา โอ้โอ้
เอากระเพาะเสืออื่นเนี่ยตัว
อาโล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 
จบแล้วจบแล้ว คือแม่น้ำมันใหญ่ขึ้นมาเนาะก็เลย ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ภารกิจของเราคือมา
ฮัลโหล
ลุยป่าเรียกว่าลุยป่าได้ไหมแอะ
เจอได้ครับ
ฮะ
เจอผมครับวันนี้
หาเจออะไรคิดว่าได้กินไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินนะผมก็
ได้กินมา2 วันแล้วครับ
ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินมา2 วันแล้วเฮ้ยมั่นใจเปล่าวะ
100% ครับ
อันเน่
นี่
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเรา แบ่งไปคนละที่คนละทางกันหมดเลยนะผมอ่ะ
วันนี้เลย
วันนี้ใครมั่นใจบ้าง
มาจากตัวครับ
หามั่นใจไหมโชว์มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับมั่นใจ
ดีโอเคแล้ว
ช่วงใจมีเงินเร็วความมั่นใจ
<laughs> โอเคไป
你别俺个来来别。
ตีอาวุธก่อนครับตีอาวุธ
โอเค นะผมนี่ฮะ
เดี๋ยว
啊，把打路来了，打路来了，那打路嘛，打路嘛，样啊，偷偷我也去，没个也不。
อยากชี้อยู่อ่ะ
那起来那冲啊！
จังอ่ะ นี่คือภารกิจของเราครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ
เอาเหรออยู่นี่เหรอ
คือว่าหลูน่าจะตบแพ้ได้หรือไหม
อ๋อใกล้ๆไง
เดี๋ยวก็ขาดีจอมละ
什么了？
จะเอาเหรอ
ก็ได้ตบแพ้จอดียกขาดินมันจะเบี้ยวดูเลยไหม
ได้ว่ะ ไป อาเบียร์มั่นใจเว้ย
100%
我
ปลาครับปลา
就谈乱我都装。
我到要来我来就我来往你往再包括大会。
อ่ะจื้อเทเสเนาะ
没有用啊！我都买车你就不允许，我快他们。
我做个样啊，
โอ้ยเชี่ย
那啥。
ปลานะผมนี่เราสามารถจับกินได้เลยนะเนี่ยดูนะฮะ ดู นี่ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ เริ่มเข้าสู่ในการที่จะไป เฝ้า
我个钱行啊！
ฮะ กินไว้ไหม เออว่ะมีนะของนี้มีนะผมพี่น้อง
我是八级档啊，
ดูฮะ ไหนมันมาแล้วเหรอ
多少钱？
เมื่อวานเนาะ เนี่ย
你也没钱。
เราต้องรอที่หัวปีเนี่ยฮะ โห อยู่ในป่านะฮะตอนนี้
我个朋友了，
นี่แหละ
我跟你们，
มันเอาผมไปหลูกไอ้อยู่มา
我。
นี่ไงมันก็กินไว้ที่นี่นี่ ใช่ไหม
我没忙个牌，要卡要包个。
ก็นี่ไงครับ เนี่ยก็บอกเขาจะ
是个唔不好，我多去多，那么对他个，
ฮะ
มาเกาะยังไง
อยู่ในจอดยาแม่แม่
你做的那么，你讲啊？
เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปไปจากทางนี้ไว้
没，
บ้านหนอทายังอ่ะ
来吧，不对，
ตัวบ้านหนอทายังอ่ะตัว
我个不买，不拍不要一个呢。
โอ้เส้นทางเราครับผม
我哦，不会看，你别看。
ดูฮะ ไป ไหนไหนไหน โอ้โหพี่น้องฮะ ภารกิจวันนี้เราต้อง กินอะไรให้ได้วะ โอ้ยเชี่ยเพียวช่วยกูด้วยไอ้สัส ความชิบหายแล้วครับผมอันไหน ไอ้เชี่ย พี่น้องครับตอนนี้ผมได้รับความบาดเจ็บแล้วนะครับ นี่คือหนามนะครับพี่น้อง โอ้โห ดูดิ โอ้โหแม่นมันค้างมันอยู่ข้างในเลยอะพี่น้อง โอ้โห พี่น้องครับ อ่ะพี่มีเข็มหมุดหรือเปล่าวะ โอ้โหเจ็บมากเลยอะ ดูครับผม โอ้โหต้นไม้หนามหมดเลยอะพี่น้องดูดิ ดูฮะ โอ้โห มีไหมมีไหม
那个毒啊，都不要赢了，我得一方。哦，还个路他讲啊。
ไหน อ๋อ นั่งเฝ้าที่นี่นี่เองนะ
哦，对堂啊，对堂啊。
มีมากินอยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเฝ้าที่นี่อย่างเงียบนะฮะ นี่ไง มีไหมมีไหม
个路，给我，
หัวปีอยู่นู่นไงพี่น้อง
我把这个东西，
ตรงนี้ดีไหม
你读。这个萝卜啊，
เนี่ย
พอบนนี้นะ
ไหน
รอบบนนี้
ถนนอยู่อันนี้ไง แล้วก็มาจ้า ต้องอยู่แอบแอบเหรอ ต้องอยู่แอบแอบเหรอพี่
แล้วจอ
นี่ไง
งาดูพอเยอะ
ถึงแล้วใช่ไหมถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วครับ
โอเคครับผมมาตอนนี้เราก็ได้สร้างที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้กี่โมงแล้ว นี่ครับผม
4:12แล้วครับ
4 โมงแล้วนะผมตอนนี้เราเจอหัวปีอยู่4ลูกด้วยกันนะฮะตอนนี้นี่ครับผมตอนนี้เราสร้าง ล้อมไว้ได้ดีมากเลยนะผมเนี่ย นี่เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะผมนี่เป็นไงเฮ้ยโอ้โหเริ่มมืดแล้วนี่หว่าเอ้ามียากันยุงด้วยเหรอ นี่นะผมอ่ะเอ้า เนี่ยกินขนมเชียวๆฮะ
นี่ อาคารจะมากูอีกแล้ว
นี่ครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็รอได้สักพักหนึ่งแล้วผ่านไป30 นาทีแล้วผมเดี๋ยวเรามากินขนมชิวๆกันก่อนนะฮะนี่ผม ขนมเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้อะ
นี่ไงโอเค
มาพัน ไม่มาแล้ว
กูว่า เอาไปเลยเอา
ขันก็กอก อ๋อ
กินโคนหน่อยดิ กินขนมหน่อยฮะ กินขนมครับ โอ้โหใจฟันอะไรครับ โอเคไปเดี๋ยวเรารอกัน เฮ้ยยี่เคพี่น้อง ได้อยู่นะพี่น้องตอนนี้เราเจอแล้วนะพี่น้อง พี่น้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮะ ได้ฮะได้อยู่ได้อยู่
阿你钱没啦？
ไหน
啊，你看，
มาไม่เป็นไรหรอกมันอยู่นี่แหละ
两个度，我嘟嘟，我不接电话多。
ฮะ ไอ้เชี่ยกันดูหรือเปล่าวะ หาดีๆดิ โอ้หัวปีหรือเปล่าวะที่น้อง
不看嘛哦，
หัวปีว่ะ
那个那不啊？
โดนหัวปีว่ะพี่น้อง ไม่น่าโดนอ่ะ
不搞呢，见你莫不的，
เหรอ ลองหาดีๆดิ
那我别个告诉。
นี่ไง ไม่โดน ไม่เห็นมีเลือดเลย
那么เรือจะบินมาเลย
โอ้โหแม่งคิดว่าเสียงอะไรเสียงหัวปี
อ๋อ
มันอยู่ผิดด้านอ่ะเมื่อกี้นิดหน่อยใช่ไหม มันไม่ได้อยู่ด้านที่ถนัดนะฮะพี่น้อง
อ๋อ
เนี่ยมันไม่มีเลือดแล้ว
มาบุคามันพออยู่ไหม อ๋อ มาบุคามันพออยู่ไหม
มาเบื่อเลยทุกคนมาเบื่อเอา
จี
นี่ไง เกือบไปแล้วใช่ไหม
我感觉叫做ทุกคน 我感觉
ใหญ่อยู่นะ
不บานี่
หรือว่ามันกระเด้งวะ ลองหาดีๆดิ หรือว่ามันกระเด้งวะ
ก็ฟังออก
ฮะ โอ้ยพี่น้องได้อยู่นะ
เอ้ง
นี่โอ้ยเฮ้ยได้ไหม
เอ้ง ได้ครับได้ครับ
โอ้โห
วันนี้ได้ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย ได้อยู่นะไป
งัดดูงัดดูงัดดูงัดบายใจ
เอ๊ะเอาทำไม เอาจะเอาไปกินเหรอ เฮ้ย
นี่นะครับ
นี่
นี่นะครับ
เอ้ย ไหนโดนไหนวะ เอา โอ้ใส่กระสุนเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแม่งคิดว่าติดโอเค
อย่าหลัวสิ
ไป
เอ้บังฮะยอมพยาปัวแล้ว
เออไม่มีเลือดแต่ก็มีนะพี่น้อง เฮ้ย ได้ว่ะ
อาโลโลโนกับยองอ่ะ
ฮะ
ยอมพยาจุดป
ฮะ
ยอมพยาเราเฉย
ไม่มาแล้วมั้ง
มังฮะอย่าหลัวเราโกมุกเลย
อ๋อ ใส่กระสุนใหม่ดิ เฮ้ยให้ดูหน่อยดิโชว์หน่อยดิโอ้โหพี่น้องฮะดูครับผมในอาเพีย นี่ครับผมนี่ฮะอันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ภาษาไทยไม่รู้ครับ เราจะได้สิ
รู้แต่ว่ากินได้ใช่ไหม
ตัวเดือดถึงเดือดน่าไม่ถึง
รู้แต่ว่ากินได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยได้อยู่นะโอ้เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่น้องดูใกล้ๆนะฮะ
นี่ไม่ใช่ป่ะ
นี่ฮะ
มาเบิกข้ากาเว
ดูครับพี่น้องฮะ สวย
เด็กกินครับวันนี้ ดูวิธีการห่อด้วยนะครับ
นี่ฮะ
อืม
ลาบ นี่
อืม
เก็บใส่กระเป๋าเตรียมตัวไปกิน
เอ้งอ่ะ ละวัวละวัว
เดี๋ยว
อย่าหลัวสิ
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่น้องเฮ้ยเห็นบอกว่าซื้อปืนมาใหม่ไง
เอามาดู
แม่งว่ะ มันตกลงมาคือมันยินโดงหัวปีนะแต่มันก็นี่ไงกระสุนมันกระจายไงฮะ
เอองั้นแม่
สูนมันกระจายเนาะ
นี่บลูดูอย่างนี้อ่ะ ก็บลูดูอย่างนี้จี
ดูดิหัวปีอ่ะ
อันนี้ลูกกระสุนที่ใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ย
เหรอ แต่ลูกกระสุนคงไม่ค้างมั้งทะลุหมดเลยเนาะ
อ๋อ มาทะลุมา
โอเค เนี่ย โอเคเก็บไว้ไป
อ๋อลู
ครับผมเดี๋ยวเราเฝ้าต่ออีกลูกหนึ่งนะโอเคครับผมพี่น้องฮะตอนนี้ได้ยินไหมผมนี่เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะผมว่าผมอยู่ในป่านะฮะโอ้โหเป็นไงเฮ้ยเมื่อกี้เรายิงได้หนึ่งตัวแต่ก็หนึ่งตัวยังมาอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยววันถัดไปมา
ไหนลอง เดี๋ยวลองส่องให้ดูนะเนี่ยพี่น้องหัวปียังอยู่นะฮะพี่น้องแต่ตอนนี้หัวปีผมเก็บใส่กระเป๋าของผมแล้วล่ะเดี๋ยวผมเดินทางกลับดีกว่านะฮะ
ในที่นี้
ไป
อี
จอแล้ว
แนวชอบกับคุณรู้ว่า
นู่นน่ะ
พอ
นี่ฮะพี่น้องฮะตอนนี้หาเส้นทางกลับไม่เจอแล้วนะฮะ โอ้ดูดินโคลนครับผม ฮู้
ลาลาทำยังไง
ดูฮะ ดูครับผม
นี่แหละไอ้บางอ่ะ
ฮะ
ก็รู้เนี่ยมาเขาจะเป็น
นี่ไง โอ้พี่น้องครับ โอ้
นี่คือ
นี่คือ
การกลับบ้านของเรา ส่งมาก็ลำบากส่งเก่าก็ลำบาก
ต้องมาก็ลำบากต้องกลับก็ลำบากนะครับพี่น้องไป ครับผมมา ได้กี่ตัววันนี้
ได้2 ตัวครับ
ฮะ
ถ้าผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้แดดแล้วครับ
ไหน ไหนโอ้ตัวนี้
ดู
ดูดิ
ที่นี่โอ้โห
โอ้ วันนี้ตักหานทีแล้วนี่หว่า
ใช่ครับ
เนาะได้ตัวหนึ่ง
โอ้โห
ตัวหนึ่งเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวพี่น้องโอเคตอนนี้เราล้างก่อนนะฮะเนี่ยผม นี่ไง โอ้โหพี่น้องครับดูฮะ เอ้า นี่ไง
มา แล้วโยอูเลยถึงยาก็ตัวแบบก็
อ่ะ
อ่ะเอ้ตัวนี้ใครยินได้วะนี่เหรอ
นี่ผมยิงได้นี่ตัวนี้ครับผม
โอ้โหได้วะอ้าวเฮ้ยอันนี้ได้ไหมเมื่อกี้โดนอยู่เนาะ
ได้เรือครับ
โอ้ได้เลือดเนาะแต่หาไม่เจอว่ะแต่ก็นี่อยู่เนาะ
เอ้ยไม่ทำผมเหรอ
อ่ะได้ไหม
ไม่ผม
เอาทำไมได้ทุกคนวะ
มาขอบคุณด้วยสิได้ครับนี่ของผมนี่ใหญ่ใหญ่อีก
ทำไมได้ทุกคนอ่ะ คืออะไรอ่ะได้อะไร
ปาเต้นไหนครับปาเต้นไหน
ได้กบนะฮะ
มีแต่นั่นเยอะ
จะลองเผากัน
เดี๋ยวมาเจอจีไม่หนูแต่งไงจะมาจีก็ในบอกพอสิดู
โอ้
แต่ง
โห
ตอนยังงมาดี
เอ๊ะเมนูอะไรฮะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ยเมนูอะไรไม่รู้เนี่ย
เชฟอยู่นู่นครับ
โอ้นี่
เขาดึกยังมาดิ
ดีบีเอที
เมนูวันนี้ก็ ออมกระรอกครับ พริกแกงครับ
ใส่ไปเลย
ใส่
ใส่โลด
แล้ว ไม่จุ่มคอยดู
น้ำมันก็ไม่เดือดเลย
โว้ยน่าจะมาคอยหน่อยจุ่มมันก็
โหเมนูใช้ได้เลยนะเนี่ยดูดิ2ตัวรวมกันนะผมพี่น้องลองชิมนิดหน่อยดิอ่ะ
ชิมครับชิมครับ
ใส่พริกใส่เกลือเรียบร้อยหมดแล้วนะผมตอนนี้ โอ้ อร่อยอยู่เนาะ
อีกับหม้อขนาด
เจ๊ นี่ฮะ โอเคนะผมตอนนี้เมนูก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเรา
ถ่ายยอดเดี๋ยวไปจ่า
เอา เอ๊ะชิมก่อนดินี่ คนผลิตเมนูนี้นะฮะ
我不讲，可能那叫的。
ไม่ละชิมอ๋อเจ้า
นี่นะ โอ้
เดี๋ยวพึ่ง
คิโมจิ
มา ว่าญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่น
ผมบอกใครว่าต่อจะดูเสีย
อ่ะโทษ ดูฮะ
อย่ามองอ่ะ
เอาเลย อู้ร้อนนะเนี่ยดูดิ
เป่าเป็นนาทีได้เฮีย
ในน่าจะ
เจอ
เอาเลยเอาเลย
จะเอาน้ำปลาคือปีมีเนี่ยกูจะเอาน้ำ
เป็นไงเป็นไงใช้ได้ไหม
นั่นแหละบ้าแล้วอ่ะพ่ออร่อยครับอร่อยครับ
โอ้เต็ม 10เลยนะผมอ่ะ เบี้ย
ผมอ่ะ
เด็กเหมียว
เดี๋ยวผมชิมอันนี้เอามาม่านะครับผม
เอามีมาม่าด้วยนะฮะ
มาม่าครับผม
ไม่ได้เสีย
นี่ฮะ
มาม่าแบบบนดอยนะครับผมกระทะดูครับ
ครับผม
จะคิวกันด้วย
ผมแบบ ครับผมมาม่าครับผมบนดอยบนดอยจริงครับผมเนี่ยดูนะครับ ร้อนนะครับร้อน อีกับหม้อนาย
โอเคกินอ่ะเอาไป
ไม่เป็นไรน้องจ๋าละ
แล้วก็
เอากินเลย จะเลย
น้องจ๋า
จะไม่
งาทอเลย
เอาเลยเอาเลย
ร้อนไหนนะร้อนไหน
เอาอันนี้ก็จะชิมมาม่าอีก
ไม่ได้กินแล้วครับไม่ชิม
เอาอันนี้กินแล้วนะฮะดูนะฮะ
ดูถ้วยก็ไม่ล้างครับมีแต่เชื้อราครับ
เอาเจ้าเอาโอ้โหอันนี้ชิมของที่ห่อมาจากบ้านนะฮะ
อันนี้ถั่วเน่า
อันที่ถั่วเน่าครับผมเน่าก็ยังกินได้อยู่นะไป
อร่อย
โอเคครับผมก็คลิปนี้จะประมาณนี้ผมในการมาลุยป่า ในการมาลุยป่าครั้งนี้ครับผมก็ถือว่าบอกเลยว่าคุ้มมากเลยนะผมนี่ฮะ ทีมงานสายล่าพวกนี้นะผมบอกนะโอ้เจ๋งมากเลยนี่ คนนี้ไปทุกวันนะผมอันนี้ไปทุกวันใช่ไหม
อร่อยมาก ไปครับไม่ได้สว่างครับ
คนนี้ล่ะ <laughs> นี่มาทุกวันนะคนนี้
ไม่เคยพลาดแล้ว
ไม่เคยพลาดนะผมนี่ตลอดเลยใช่ไหม
ฮัลโหล นานๆทีครับผม
นานๆทีนะผม
จะไม่แซมสังกับเพื่อนครับผม
นั่นเองนี่ผม
เหี้ยนานาทีสัตว์
โอเคผมจะประมาณนี้ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ